ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะคะเป็นประเด็นของการโจมตีในหลาย ๆ พื้นที่ของยูเครนในช่วงเวลานี้ค่ะที่รัสเซียนั้นเริ่มมาเน้นการโจมตีอย่างหนักแล้วก็รุนแรงในภูมิภาคซาปอริเซียนะคะมีรายงานว่าการโจมตีครั้งใหม่ในภูมิภาคซาปอริเซียในรอบเพียงแค่ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีการโจมตีเกิดขึ้นรวมกันกว่า 360 ครั้งด้วยกันนะคะเรียกว่าใช้ทั้งขีปนาวุธใช้ทั้งโดรนรุ่นใหม่เข้าไปโจมตีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะคะมีรายงานบอกว่ารัสเซียส่งกองกำลังแล้วก็นำขีปนาวุธเข้าไปโจมตีที่เมืองซาปอริเซียในพื้นที่รอบนอกถึง 7 ครั้งด้วยกันค่ะมีรายงานอาคารสิ่งปลูกสร้างเสียหายจำนวนมากด้วยนะคะมีรายงานออกมาค่ะจากทางนายกเทศมนตรีที่เมืองซาปอริเซียในภูมิภาคซาปอริเซียทางตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนนะคะรายงานข้อมูลผ่านแอปพลิเคชันสื่อออนไลน์เทเลแกรมโดยบอกว่ากองทัพรัสเซียนั้นยิงขีปนาวุธและปืนใหญ่โจมตีที่เมืองซาปอริเซียและพื้นที่รอบนอกรวม 7 ครั้งด้วยกันค่ะเพียงแค่ในช่วงเช้าวันนี้เท่านั้นนะคะตามเวลาท้องถิ่นก็เป็นการโจมตีทั้งที่พักอาศัยแล้วก็บ้านเรือนได้รับความเสียหายไปทั้งหมด 15 หลังค่ะซึ่งก็รวมไปถึงโรงเรียนอาคารโรงงานยานพาหนะต่างๆด้วยนะคะและมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บไปอย่างน้อย 16 คนด้วย เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องช่วยอพยพพลเรือนจำนวนมากค่ะออกมาจากอาคารบ้านเรือนที่พังเสียหายจากการถูกโจมตีโดยนายกเทศมนตรีเมืองซาปอริเซียให้ข้อมูลด้วยนะคะว่ากองทัพรัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศและภาคพื้นดินถล่มเมืองและเขตต่างๆ 12 แห่งในภูมิภาคซาปอริเซียเพียงแค่ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในรวมทั้งหมดโจมตีไปแล้วถึง 363 ครั้งค่ะโดยกองทัพอากาศยูเครนนะคะได้ออกมาแจ้งว่ากองทัพรัสเซียนั้นยิงขีปนาวุธนำวิถี 2 ลูกและยังส่งโดรนพิฆาตอีก 4 ลำไปโจมตีตามพื้นที่ต่างๆในยูเครนในช่วงกลางดึกของวันที่ 22 กันยายนค่ะแต่ว่าก็ถูกระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนสามารถสกัดเอาไว้ได้นะคะส่วนสถานการณ์การสู้รบกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนค่ะกระทรวงกลาโหมรัสเซียนั้นแจ้งว่าในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากองทัพรัสเซียโจมตีเป้าหมายทางทหารของกองทัพยูเครนได้จำนวนมากค่ะทั้งลานบินและสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่รวมไปถึงโรงไฟฟ้าของนิคมอุตสาหกรรมทางทหารโรงงานผลิตและประกอบโดรนและสามารถสังหารของทหารยูเครนได้เป็นจำนวนมากนะคะส่วนระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียเองก็สามารถยิงสกัดจรวดขีปนาวุธและโดรนพิฆาตของยูเครนได้หลายสิบลำทหารรัสเซียก็ยังสามารถสกัดกั้นการรุกคืบของกองกำลังยูเครนในภูมิภาคเคิร์สได้และได้ตอบโต้โจมตีกลับที่ตั้งทางทหารของยูเครนในพื้นที่ไปหลายครั้งด้วยค่ะทางด้านเสนาธิการทหารกองทัพยูเครนรายงานนะคะว่ามีการสู้รบระหว่างยูเครนกับรัสเซียในแนวรบส่วนหน้าหลายจุดส่วนใหญ่อยู่ทางด้านตะวันออกของยูเครนจุดที่มีการปะทะอย่างหนักค่ะก็ยังคงอยู่ที่เมืองโพครอปส์และเมืองคูราคอปส์ พาคุณผู้ชมไปติดตามอีกภาพหนึ่งนะคะที่รายงานเนี่ยพบว่าเป็นภาพถ่ายดาวเทียมค่ะที่ระบุว่าขีปนาวุธข้ามทวีป RS-28 ซามัตของรัสเซียน่าจะประสบความล้มเหลวในระหว่างการทดสอบนะคะเมื่อช่วงต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองค่ะซึ่งขีปนาวุธข้ามทวีป RS-28 ซามัตมีพิสัยทำการไกลอยู่ที่ 18,000 กิโลเมตรและสามารถบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์แบบกำหนดเป้าหมายได้อย่างอิสระมากถึง 16 หัวรบด้วยกันค่ะภาพถ่ายดาวเทียมนี้เป็นภาพถ่ายที่บันทึกเอาไว้เมื่อ 21 กันยายนที่ผ่านมานะคะแสดงให้เห็นถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นรอบๆพื้นที่คือมีลักษณะเป็นหลุมขนาดใหญ่เกิดขึ้นแต่ว่าทั้งหมดนี้ยังไม่เป็นที่ชัดเจนนะคะว่านี่เป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากความล้มเหลวระหว่างการปล่อยจรวดหรือมันเกิดอุบัติเหตุระหว่างการเติมเชื้อเพลิงขึ้นหรือไม่ซึ่งทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียเองก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีหรือออกมาชี้แจงข้อมูลใดๆถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวจากทางฝั่งของยูเครนกันบ้างนะคะประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนล่าสุดเดินทางถึงสหรัฐแล้วค่ะตั้งแต่เมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นเตรียมเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติหรือ UNGA ที่จัดขึ้นในนครนิวยอร์กของสหรัฐนะคะโดยเป็นการประชุมที่จัดขึ้นเพื่อให้พันธมิตรได้ออกมาให้ความช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนค่ะการเดินทางเยือนสหรัฐในครั้งนี้นะคะผู้นำยูเครนได้เตรียมที่จะนำแผนสันติภาพซึ่งยูเครนเป็นผู้จัดทำขึ้นเองไปหารือไปนำเสนอกับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐค่ะโดยเรียกแผนนี้ว่าเป็นแผนแห่งชัยชนะจากนั้นนะคะแผนนี้ก็จะถูกนำไปเสนอต่อรัฐสภาและเสนอต่อผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนต่อไปซึ่งก็หมายถึงคามาลาแฮร์ริสและก็โดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะคะซึ่งแผนแห่งชัยชนะที่ว่านี้ประกอบไปด้วย3ส่วนหลักๆค่ะคือ 1. อาวุธสำหรับการสู้รบ 2. สันติภาพผ่านการทูตและ 3. ความรับผิดชอบของรัสเซียที่เป็นผู้รุกรานนี่เป็นเนื้อหาสำคัญนะคะของ3แผนแห่งชัยชนะที่ว่านี้โดยมีการคาดการณ์ว่าผู้นำยูเครนจะพยายามร้องขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมด้วยค่ะแล้วก็จะร้องขอให้ชาติตะวันตกอนุญาตให้ยูเครนนั้นสามารถที่จะใช้อาวุธพิสัยไกลในการทำสงครามโจมตีกับรัสเซียด้วย สำหรับการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่จัดขึ้นในครั้งนี้นะคะจะเห็นได้ว่ารัสเซียก็ยังคงถูกโดดเดี่ยวในการประชุมค่ะในขณะที่มีตัวแทนจากประเทศต่างๆกว่า 150 ชาติมาร่วมประชุมหารือถึงปัญหาและความท้าทายที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาความขัดแย้งในภูมิภาคตะวันออกกลางระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสและปัจจุบันก็กำลังบานปลายใกล้จะกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบแล้วนะคะกับกลุ่มติดอาวุธฮิสบอลเลาะห์ในพื้นที่ของเลบานอนตามมาด้วยค่ะ